มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนกับทางร้านเรานะครับ ร้านเราจะเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองนะฮะขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียว ไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับจะเป็นสี blue jean อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสี blue ออก blue ออกเขียวๆฟ้าๆหน่อยตามคลิปเลยนะครับ ลูกค้าเอาง่ายๆว่าคือตามคลิปเลยนะครับ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับ จะเป็นกางเกง big size หน่อยนะฮะตรงไซส์ท่านไหนก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะฮะกางเกงตัวนี้นะฮะ รหัส 62 ขนาดเอววัดจริง 37 ยาวทั้งตัว 44 นะครับ ปลายขา 9 Made in เวียดนาม ราคา 1,350 บาทนะครับ ลูกค้าทุกคน ราคา 1,350 บาท ขนาดตามป้าย W36 L32 นะครับ W36 L32 ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ราคา 1,350 บาท ติดต่อ 0961519525 ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ทางร้านนี้จะมีแอดมินอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คนรวมทั้งกับผมนะครับกับผมเองก็ไปไปมาๆมีเวลาว่างจากการทำงานหลัก ผมก็จะมานั่งทำคลิปให้กับลูกๆนะครับ ที่บ้านอย่างนี้นะฮะเป็นคนคอยตอบบริการลูกค้าอยู่นะครับ ร้านเราขายของด้วยความตรงไปตรงมา ขายของมาก็ยาวนานลูกค้า ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ถ้าซื้อของจากทางร้านเรายังไงอย่างนั้นครับ ตรงไปตรงมาครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การ สนับสนุนมาโดยตลอดที่ให้ความไว้วางใจมาโดยตลอดกับเวลาที่มันผ่านมานะครับ บางคนอยู่ด้วยกันมาในช่องผม 3-4 ปีแล้วก็มีนะครับ ผมไปดูนะครับ ไล่ดูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจมาณโอกาสนี้นะครับ กางเกงตัวนี้นะครับ จะเป็นผ้า ก้ำกึ่งผ้าด้านเนี่ย จะเป็นผ้าด้านนะครับ เป็นผ้าด้านลายเส้นด้ายวิ่งยาวนะฮะจะไม่ใช่ผ้าเนื้อทรายนะครับ ขนาดวัดจริงเอว37ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 9 นิ้ว made in เวียดนาม ราคา 1,350 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เรื่องราคาก็พูดคุยต่อรองกันได้ครับ เอาที่พอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ การซื้อของออนไลน์นะครับ เรื่องเอวนะครับ เรื่องเอวเนี่ยนะครับ เคยมีลูกค้านะครับ แบบว่า สั่งเอวเข้ามาตามขนาดที่ตัวเองใส่นะครับ อย่างเช่นลูกค้าเอว34อย่างเงี้ยนะครับ ก็สั่งผมเข้ามาให้ส่งกางเกง W34 ไปให้หน่อยความยาวประมาณนั้นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บังเอิญแต่ว่ากางเกงตัวนั้นนะครับ คือ ขนาด W กับขนาดวัดจริงไม่ตรงกันนะครับ นี่คือเป็นอีกเรื่องที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ ในการซื้อกางเกงเสื้อผ้าใส่นะครับ เราควรที่จะเน้นที่ขนาดวัดจริงนะครับ คือ เราเน้นที่ขนาดวัดจริง อย่างเช่นเอวเรา 34 นะครับ เราก็ให้ทางร้านวัดให้ว่าเอวกางเกงอ่ะ34ไหมขนาดวัดจริงนะครับ ถ้ากางเกงเอว34 ก็ค่อยรับเอาตัวนั้นนะครับ ผมไม่อยากให้ไปดูที่ป้ายสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่จะตัวตรงก็มีครับ ผมตัวไม่ตรงก็เยอะครับ ที่ขนาดป้ายนะเพราะว่ากางเกงส่วนใหญ่จากโรงงานผู้ผลิตเขาตัดทีเดียวเย็บมาทีเดียวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ตรงได้นะครับ เอาแบบว่าเราวัดขนาดวัดจริงจะดีที่สุดครับกางเกงตัวนี้นะครับ ราคา 1,350 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ made in เวียดนามราคา 1,350 บาท ติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม